สวัสดีจ้า คุณแม่ทำนองจ้า มาจากไหนจ้า
กาญจนบุรีค่ะ
จ้า มากี่คนจ้า ไหนคนหนึ่งน่ะ โอ้สวัสดีจ้าแม่อะไรนี่
แม่จิ๋มแม่จิ๋ม
แม่จิ๋มจ้า ขอบคุณมากจ้า มากินข้าวอยู่วัดโนนสว่างสามัคคีเด้อมื้อนี้จ้า เออ พุ่นน่ะอาหารหลายหลายแม่ตุ้ยแม่ใดมีหมดแม่ผ้า เอาแม่น้อยเด้อนั่นแม่แต่แม่นา แม่ลี่อยู่ไกลๆหมู่พุ่น
ที่ตักเบิ่งแน่
ยกโป้แม่แม่ลี่ <laughs> สวัสดีจ้า เอาแม่พรจ้านี่จ้า แม่น้อยอรไทยจ้านี่
ตักอาหารจ้า
สวัสดีจ้า มาแต่ไกลนะ <laughs> อร่อยไหมกินข้าวนะ โอ้ยบอกไทยบ่เก่งแม่ตึ๋มแฟนเพจนะ <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่ ยกโป้ให้แหน่ถ้าแซ่บมัน
ทำไงนะ
สุกยกโป้โอ้ขอบคุณมากจ้า จ้าจ้าจ้า ฮะ เออแม่บอกไทยไม่แข็ง ฟังได้ <laughs> เอากินข้าวส้นแซ่บเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเราจังไปกินโรงทานไหม
ไปหาแม่ยายโตกันแม่
กินข้าวอิ่มก็ยังไปอาบน้ำเนาะแม่เนาะอืม พูดเนาะกินเฮาบ่อืดดอกมื้อนี่หลายมีหลายอันหลายอย่าง แม่ทำนองเพิ่นมาจากกาญจนบุรีจ้าเพิ่นมาถึงวัดโนนสว่างสามัคคีตอนเช้านี่ แล้วก็เลย <laughs> กินข้าวกันเนาะแม่จังไปอาบน้ำเนาะเดี๋ยวแม่ตุ๋มแฟนเพจพาไปอาบน้ำจ้า กินข้าวมันอิ่มซะกันอิ่มท้องเฮากันเนาะแม่ <laughs> กินข้าวให้มันอิ่มก่อนแล้วจังไปอาบน้ำบ้านแม่ก็ได้ดอกอยู่ใกล้ๆบ้านหมอลำมันละ เออ
แม่ตุ้ยแม่ติ๋มแม่ แต่ต่อเต่า
พุ่นน่ะคนก็หลายหลายกินข้าวอยู่มื้อนี้จ้าอยู่วัดโนนสว่างสามัคคีจ้า เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนพูนพระอาจารย์อยู่ไกลๆพุ่นแล้วก็ทันได้ลงไปอยู่จ้าอันนี้ศาลาหลังเก่าหลังใหม่สิพาไปเบิ่งอยู่ มื้อแลงก็มีหมอลำนกน้อยเด้อจ้าเด้อเพิ่นจ้างเข้าบัตรละร้อยยี่สิบบาทจ้า ผู้ใดอยากชมก็มาชมได้เด้อจ้ามื้อแลงตอนค่ำเด้อ จักน้อยแม่ยกหมอลำเพิ่นก็สิมาเฮ็ดโรงทานน้ำทานอิหยังหลายอย่าง อันนี้แม่ยกเพิ่นมาจากกาญจนบุรีจ้า มาสองคนบ่เก่งคักเนาะเลามาสองคนเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้าเฮ้อ เนาะ สิพาเราไปอาบน้ำบ้านแม่ตึมอยู่ กินข้าวก่อน จ้า เอาแม่แต่อยู่ไกลๆพุ่นนะ <laughs> จื้อซื้อเหล้าบ่ได้แล้วสิวางใดเนาะแม่นี่ก็ลืมแล้วแม่ประนอมอิหยังก็ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อคุณแม่ประนอมเราจะกินข้าวเราเมียเรากินข้าวแล้วก็จะไปนอน คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนมาสองคนนี่แหละจ้าขอบคุณมากจ้า